สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะรายงานผลการแข่งขันbadminton รายการ indonesiaopen สองพันยี่สิบห้า รายการ World Tour ระดับซูเปอร์ หนึ่งพัน ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท รอบ แปด คนสุดท้าย เริ่มจากประเภทหญิงเดี่ยว หมิว พรปวีณ์ช่อชูวงศ์มืออันดับ แปด ของโลก และเป็นมือวางอันดับ หก ของรายการ พบกับอันเซยอง มือหนึ่งของโลก และเป็นมือวางอันดับที่หนึ่งของรายการ ผลการแข่งขันหมิว แพ้ไป ศูนย์ต่อสอง เกม ด้วยสกอร์ สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด สิบต่อยี่สิบเอ็ด ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์จับคู่กับเฟรม สุพิศราเพรียวสามพราน คู่มืออันดับ หก ของโลก และเป็นคู่มืออันดับที่ หก ของรายการ พบกับโกะสุนหวด จับคู่กับเชวอนเจมี่ไล คู่มืออันดับที่ ห้า ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับที่ สาม ของรายการ ผลการแข่งขัน คู่ของบาสเฟรมชนะ สองต่อศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มืออันดับหนึ่งของโลก และเป็นมือวางอันดับที่สองของรายการ พบกับอเล็ก ลาเนีย มืออันดับที่แปดของโลก และเป็นมือวางอันดับที่แปดของรายการ ผลการแข่งขัน วิวชนะ สองต่อศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ